สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศการประกาศใน มช. ด้วยกันค่ะ ตอนนี้นักศึกษาเปิดเทอมแล้ว เราก็เข้าไปประกาศข่าวประเสริฐเรื่อยๆ ขอบคุณพระเจ้า มีนักศึกษาหลายคนที่ได้ยินได้ฟังข่าวประเสริฐเรื่องของพระเยซูคริสต์นะคะ นอกจากเราเข้าไปใน มช. เพื่อที่จะประกาศแล้ว เรายังประกาศบริเวณหลังมอ แล้วก็บริเวณชุมชนหอพักต่างๆ ที่มีนักศึกษาอาศัยอยู่ด้วยนะคะ ก็เรากำลังประกาศข่าวประเสริฐ แล้วก็พระเจ้ากำลังทำงานท่ามกลางนักศึกษา มช. มีหลายคนก็เปิดใจเชื่อพระเยซูคริสต์ และในวันอังคารเราก็มีกลุ่มเซลล์นมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ ที่ศูนย์ประกาศ Student House ของเรา นักศึกษา มช. นักศึกษาราชมงคลนะคะ แล้วก็จะมีนักศึกษาจาก มมร. ด้วย มาร่วมนมัสการด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้ามากเลยค่ะ